I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป สู้กับเจแว็กน่าอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าสู้ไม่ยากมากนะครับ ในระดับปกติเนาะ แต่ว่าต้องเอาอาวุธดีๆไปสู้หน่อยนะครับ รู้สึกว่าเจเขา drop ของดีๆเยอะ จริงๆมันมีระดับในการต่อสู้ประมาณ3ระดับใช่ไหม แต่ใจเรายังไม่กล้าพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ <laughs> สู้แค่ระดับปกติก่อนละกันนะครับ เพราะเห็นผมอ่านในข้อมูลน่ะ มันมีบอกว่าถ้าเราสู้ในระดับ มันมีอะไรบ้างนะ ระดับกลางอ่ะ มันก็จะ มีการปิดประตูไม่ให้ออกนอกเกมด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูจากสภาพของเราแล้วนะครับ ที่เป็นผู้เล่นมือใหม่มานานแสนนาน ก็เดี๋ยวเล่นใน โหมดปกติแล้วกันนะ เอาของธรรมดาไปก่อนครับ วันนี้ลองเปลี่ยนมาอัพ มา ตัดต่อเกมตอนเช้าบ้าง เพราะว่าถ้าตัดต่อตอน เย็นเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาบางทีตอนเย็นนี้ปุ๊บปั๊บต้องไปนู่นต้องไปนี่ต้องไปนั่นนะครับ จะไม่ได้ทำคลิปกันพอดี แต่ก็โอเค นั้นทำคลิปนี้ก่อนละกัน ช่วงนี้ผมก็เล่นเกมนี้ บ่อยขึ้นนะ คือเล่นวันละ2รอบ เช้ากับเย็นนะครับ ช่วงเช้าก็จะไปฟาร์มบ้าง แต่ถ้ามีอีเวนต์อะไรแปลกๆก็เดี๋ยวเอามาตัดรวมกัน ถ้าไม่มีอะไรก็ ฟาร์มของวนไปครับ ฟาร์มเลเวลด้วย แล้วก็ ว่าจะไปสู้กับเจแว็กน่าไง จะได้ มีของที่แบบ เอามาเติมโต๊ะทรมานแบบเนี้ย เติมโต๊ะทรมานบ้าง เติมโต๊ะซ่อมแซมอาวุธบ้าง เพราะว่าเราก็อยากได้ <laughs> อยากให้มันทำสำเร็จสักทีอะเนาะ ระหว่างนั้นก็ทำ quest ไปด้วยครับ สวัสดีเซบาสเตียน เราอยากได้ชุดจังเลย เมื่อเช้าผมไปเอ็นมาแล้วนะเดี๋ยวนะ ยังได้ของอยู่โอเค รับสติปัญญาไป XP เพิ่มสินะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปหาแว็กหน้ากันเลยครับ ไม่ได้ต้องกลับไปเอาอาวุธก่อน โอเคเรียบร้อย ใจกลางบึง แต่เห็นว่าของมัน drop เยอะนะแสดงว่า ถ้าเราสู้ในระดับที่ยากขึ้นน่ะมันก็จะ ได้ของที่ดีขึ้นนะ แต่อย่างที่บอกครับว่าสภาพของเรานั้นไม่เหมาะกับการไปสู้ในระดับที่มันยากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสู้แค่ระดับแรกก็พอ อันนี้คืออะไรอะ สู้กับบอสโดยที่ โอ้โหเสียงรถดังมาก ตอนเช้าๆนะรถ10 ล้อ เนี่ยเห็นปะมันมี3โหมดนะครับ แล้วมีเงื่อนไขบางอันก็มีเงื่อนไขว่า ห้ามจัดการอะไรนะลูกน้องอะ เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราลองดูดีกว่าเนอะ ได้แต้มเยอะเหมือนกันนะครับ เสียดายว่ารอบนี้ไม่มีพิมพ์เขียวเนาะ พิมพ์เขียวชุดเอ้าฟันผิดทางรอบนี้ผมเอาดาบ DK มาสู้นะ เฮ้ยแต่บางทีอะไรอะภารกิจการเอาชีวิตรอดอ๋อกินเนื้อ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมอ๋อมันมีแต้ม DK ขึ้นใช่ไหม ที่มันเป็นสีเหลืองๆอุ๊ย เนี่ยเห็นป่ะแต่บางทีมันก็มีศูนย์นะครับติดศูนย์บ้างติดทีละ10แบบนี้เหรอ หรือเราต้องเอาไปสู้กับตัวอื่นแต่ว่าโอ้โหถ้าเอาไปสู้กับตัวอื่นมันก็จะแบบ เสียดายอ่ะอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห26รอบแรกเรามาสู้จำได้ว่าโอ้โหโดน2ทีติด เนี่ยต้องอ๋อ มันจะมี quest ที่ห้ามสู้กับเจ๊คนนี้ใช่ไหมแต่ว่าสู้กับบอสอย่างเดียวพอปล่อยให้ โหเราจะเลือดเราก็จะลดรัวๆสิ เพราะว่าโดนเจไอ้นั่นพ่น หน้าไม้ใส่อ่ะ เขาเรียกหน้าไม้ป่ะหรืออะไรนะไอ้ที่อาวุธคนป่าที่มันใช้เป่าอ่ะ ลูกดอกเออ ลูกดอกอาบยาพิษ ยังไงยังไงเอ้ยโอ้ เจ๊ ฮัลโหลไม่โดนฉันหรอก เป็นบอสที่สู้ถ้าเป็นปกติสู้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าแบบเลเวลสูงขึ้นอ่ะ ผมว่า อนาคตอ่ะเราอาจจะสู้ได้ ในระดับที่ยากขึ้นนะด้วยความที่1เลเวลเราสูงขึ้น2คือเราสามารถ craft อาวุธที่มันดีขึ้นได้ถ้าเรามีของเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่แบบฟาร์มของฟาร์มเลเวลอะไรแบบนี้ครับ แต่ต้องทำความเข้าใจเกมนี้ก่อนนะว่าเกมนี้กับเกมลาเตียมันความยากคนละระดับนะครับ ความยากมันแตกต่างกันมันยากทั้งสองเกมอะแต่ว่า มันต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป สมัยแรกๆที่ผมเล่นเกมนี้คือบอกเลยว่าตุยตุยทุกวันตุยทุกรอบ ด้วยความที่เราไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้ว่า อาวุธที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธระยะใกล้ ไม่เหมือนกับเกมลาเตียที่แบบมีปืนมีอะไรแบบนี้ไง เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบคนละยุคสมัยกันแบบนี้ครับ มันก็เลยจะมีความยากที่แบบแตกต่างกัน อ่ะโอเคได้ถ้วยกับกำยานมาเอาไปเติมแท่นภาคี เนาะ ทำไมไม่เห็นได้พิมพ์เขียวพวกอะไรที่มันหายากๆก็คงต้องตามหากันต่อไปนะครับ สู้กับบอสเสร็จเนี่ยถ้าสมมติจบคลิปตอนนี้ก็จะดูสั้นไปนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันอีก map หนึ่งครับพอดีมี map ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ map ใหม่หรอกมันเป็น map ที่แบบต้องใช้แผนที่ในการเปิดนั่นแหละ แต่ว่านานๆมันจะมาทีก็เลยจะไปลุยให้ดูนะครับนั่นก็คือ map ซากเกวียนนั่นเอง พอดีจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งถามมาว่าชิ้นส่วนเกวียนไปหาตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็จริงๆมัน dungeon ซะส่วนใหญ่อะเนาะแต่ว่ามันก็จะมีชิ้นส่วนบางอย่างที่แบบสามารถเก็บตาม map ต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวขอจัดของแป๊บหนึ่ง อัดเสียงตอนเช้ามันก็จะมีเสียงซื่อซัดหน่อยนึงเพราะว่า <laughs> ภูมิแพ้ทุกคน มันก็จะมีอาการแบบเนี่ยซื่อซัดหน่อยนึงมีน้ำมงน้ำโมกนะครับ ตามสไตล์คนเป็นภูมิแพ้ ทีนี้ถ้าเราจะไปแมป ซากเกวียนนะครับมันจะมีอัศวิน ต้องคำสาป ใช่ปะ มันต้องใช้พวกดาบอะดาบครึ่งมือดาบมือครึ่งอะไรแบบนี้ในการสู้อะ ไม่งั้นพอเราเอาใช้อาวุธธรรมดามันจะตีเกาะไม่เข้าไง เพราะฉะนั้นก็ต้อง คราฟหน่อยหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่การใช้ในการคราฟดาบก็ต้อง ฟาร์มมาเยอะๆ เพราะว่ามันใช้เยอะมากๆเลย คืออาวุธดาบอะ มันก็โจมตีแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ สมัยก่อนเราไม่รู้เราก็คราฟแค่ไม้กระบอง คานไม้ในการไปสู้กับซอมบี้ที่อยู่ข้างนอกไง แต่ ด้วยความที่มันคราฟง่ายมั้งผมก็เลยใช้แค่พวกนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะทุกคนมันต้องแบบ ใส่ชุดไว้หน่อยก็ดีการรับ damage ที่มันแรงเกินแล้วก็อาวุธที่ติดอาวุธหนักๆไปหน่อยอะ เพราะบางทีเราเจอกับพวก ผู้รอดชีวิตที่มันไม่ได้หวังดีกับเราอะมันก็จะมาแบบมาถึงปุ๊บ อยู่ๆมันเอาดาบวงพระจันทร์มาสู้แบบเนี้ย โดนฟันไม่กี่ทีเราก็ตุยแล้วก็ต้องพกอาวุธหนักๆไปหน่อยหรือไม่ก็ต้องวิ่งออกนอกแมปนะครับ เป็นการรักษาชีวิตเราไปหน่อย เพราะว่าบางทีเราไปยืนไฟกับมันตรงๆ มันก็เสี่ยงที่จะเป็นผู้ประสบภัย <laughs> แล้วก็ตุยได้ในแมปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ชุดธรรมดาไปแล้วกัน เพราะว่าแมปซากเกวียนมันไม่ได้ยากมาก ผมเคยลองเอา ชุดธรรมดาไปใส่แล้วก็ใช้อาวุธดาบหนักอะ ดาบมือหนึ่ง ดาบมือสอง เอ้ย ดาบครึ่งมือ ดาบมือครึ่งไปสู้กับ อัศวินก็สู้ได้ ส่วนของก็ไปรู้อีกทีครับว่าในเกวียนจะมีอะไรบ้าง คือตรงนั้นนะอย่างน้อยๆมันก็จะมีอาหารน้องสุนัขนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงซากกวางอะ เผื่อใครไม่ทราบนะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ แล้วแมปเกิดสกไกลบ้าเลยผมมีพลังงานในการเดินทางไปถึงพอไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมยังขาดอยู่หลายอย่างเลยครับ โต๊ะทั้งสองอย่าง คือบางอย่างผมก็ยังไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่ายังเล่นไม่ถึงไหนเลย ต้องอาศัยผู้ที่แบบเล่นเขาเล่นมานานแล้วนะ ก็ตบที่หัวนี่เรียบร้อย โอเค นี่ทุกคนแบบนี้ครับ เดินทางไกลมาก พลังงานจะหมดแล้วเนี่ย โอเค เรามาตอนกลางคืนต้องระวังไอ้วิญญาณอาฆาตนะครับ วิญญาณอาฆาตไม่สามารถสู้ได้ แต่ว่าสามารถหลบหลีกหรือไล่มันได้โดยการถือคบเพลิงนะ ทีนี้มากลางคืนมันจะอันตรายหน่อย เพราะว่าเราไม่สามารถเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาอาหารไปใส่อีกมือหนึ่งได้อะ ต้องถือคบเพลิงรอไว้ก่อนนะ บางทีเราเห็นเงาแวบๆมาทางเรดาร์เนี่ย นั่นแสดงว่ามีเจ้าวิญญาณอาฆาตมานะครับ ต้องระวัง อุ๊ยเรียบร้อย มีไดฟูฟด้วยนะ ไดฟูฟก็จะ drop เขี้ยวนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขี้ยวเอาไว้ทำอะไร เลยไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ ถ้ารู้ว่ามันสำคัญก็เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่อีกที อาจจะเกี่ยวข้องกับนี่ไงมาแล้ววิญญาณอาฆาตดีนะ เปิดคบเพลิงทัน คือมันสู้ไม่ได้จริงๆนะ ผมเคยไล่ฟันมาแล้วอะเลือดไม่ลดครับ มันอาจจะต้องใช้อาวุธที่แบบ เกี่ยวกับไสยเวทอะ นี่กวางเนื้อกวาง บางทีเราก็ย่องได้นะทุกคน นี่เรียบร้อยครับ ได้แล้ว ลุยต่อ มันยังเหลือในตัวของเกวียนอะที่เรายังเอาเข้าไม่ได้ ผมว่าแถวๆนั้นมันต้องมีอัศวินต้องคำสาปแน่ๆ มันคงไม่ให้เราแบบ ได้ค้นง่ายๆอะ ทุบไปตัวนี้ดีกว่า จริงๆใช้ดาบสู้มันก็ง่ายอะแต่ดาบกว่าจะคราฟได้มันต้องใช้ทองแดงใช้อะไรพวกนี้ไง มาแล้ววิญญาณอาฆาตมันชอบมากวนครับ นี่โอ้โหอัศวินต้องคำสาป แต่ผมว่าอัศวินต้องคำสาปตัวเนี้ยมันสู้ง่ายกว่าอัศวินอีกตัวหนึ่งนะอัศวินต้องคำสาปกับอัศวินต้องสาปใช่ไหม คืออีกตัวหนึ่งมันจะไม่มี skill แบบเนี้ยเห็นปะ ซึ่ง skill ที่มันเป็นวงๆแบบเนี้ยมันทำให้เราสามารถวิ่งหนีได้ทันครับ แต่บางตัวมันไม่มี skill แบบนี้มันก็เลยแบบต้องสู้แล้วต้องวิ่งออกมาแบบเนี้ย จริงๆเกมนี้เราก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไรเท่าไหร่ คือยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะ ในคือคนเรียกอะไรผู้เล่นหลายๆคนสามารถ มาถึงจุดที่ผมอยู่ณตอนนี้ได้อะเพราะว่า เรายังเล่นไม่ถึงไหนจริงๆทำ quest ในเรื่องยังไม่สำเร็จเลยด้วย level up ครับ สามารถ craft ของเพิ่มขึ้นได้อีก5อัน แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือ หาของ craft ยากมากเลยบางทีมันต้องใช้แร่อะไรแปลกๆอะ ซึ่งได้จาก map แต่ละ map แบบนี้ ช่วงนี้เราก็สู้กับแว็กหน้าไปก่อนละกันนะครับตามเนื้อเรื่อง แล้วก็เก็บของเพื่อที่จะไปลุย Dungeon Forsaken กันอีกรอบหนึ่งนะ ต้องเก็บ เขาเรียกอะไร craft ไอ้พวกผู้รอดชีวิตว่ะ ผมต้อง craft ไอ้กับดักอะเอาไว้ใช้ด้วยเพราะว่ากับดักช่วยได้เยอะมากๆเอาเสื้อผ้าพัง เวรกรรม เอาเสื้อผ้ามาใช้ด้วย <laughs> ยืมชุดหน่อยแหมมาได้จังหวะพอดีเลยนะ ใครมาอีกอะ คือตอนเนี้ยของมันก็ เต็มกระเป๋าอะผมเลยอยากได้กระเป๋าเลเวล3ไง คือช่วงที่ผมหายไปอะก่อนหน้านั้นอะผมรู้สึก fail นิดนึงตรงที่ว่าผมอะ สุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะของฟรีรายวันมั้ง หรือไม่ก็เปิดไอ้นั่นได้อะ น่าจะเป็นของฟรีรายวัน แล้วสุ่มได้กระเป๋าครับ กระเป๋าเลเวล3เลยนะแต่ไม่ได้เข้าไปเอา พอกลับมาเข้าอีกทีก็คือแบบเรียบร้อยแล้วหายไปแล้วครับเพราะว่าของบางอย่างมันมีระยะเวลาในการเก็บนะที่มันจะไปอยู่ในกระเป๋าแล้วอะ บางอย่างมันแบบอยู่ได้แค่2วัน3วันอะไรแบบเนี้ย เอาแร่บอลตะปูบอลก่อนครับของสำคัญในเกมนี้ ใช้ครับของได้เยอะมากๆแต่ว่าก็ทำยากมากๆเหมือนกัน แร่บอลตะปูบอลแล้วก็คานเนาะ คล้ายๆลวดเย็บ อะไรสักอย่าง แล้วก็เอาหินไหมหินกับไม้อะหินแปรรูปแล้วกับไม้แปรรูปแล้วอะ จะได้ไม่ต้องกลับไปแปรรูปที่บ้านครับ อย่างอื่นก็สำคัญหนังสัตว์เนื้อสัตว์ หนังสัตว์เอาไปทำเป็นผ้า เนื้อสัตว์ก็เอาไปทำเป็นอาหารเนี่ยมันต้องใช้เยอะมากๆเนี่ย ไอแผ่นนี้ก็สำคัญนะเนี่ยเอาไว้เปิดแมปพิเศษเนี่ย ใช่ป่ะของทุกอย่างมันสำคัญมากครับ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือที่เก็บของไม่พอ แล้วไม่มีมอเตอร์ไซค์เหมือนเกม Last Day ด้วยมันก็เลยจะแบบเก็บของได้เท่าที่เห็นนะครับ เนี่ยทุกคนของก็จะประมาณนี้นะครับแต่บางทีมันมีของดีๆเกิดขึ้นด้วยนะอย่างเช่นล้อเกวียนอะไรแบบเนี้ย แต่รอบนี้เราไม่เจอไงเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นเกมนี้บ่อยๆเล่นเกมนี้ เหมือนกับเกม Last Day on Earth คือทุกวันอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืม ช่วยกันแชร์ด้วยก็ดีนะจะได้มีคนเห็นเกมนี้เยอะๆครับ จะได้มาพูดคุยกันเยอะ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอจัดการซอมบี้2ตัวนี้ก่อนนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่วันเว้นวันแล้วกันนะขอดูยอดวิวนิดนึงครับถ้าแบบสู้กับเกม Last Day ได้ก็อาจจะทำทุกวันก็ได้นะ เนื้อเรื่องจะได้เดินไปไกลๆครับ โอเค ส่วนใครมีคำถามก็ลองพิมพ์ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าบางทีผมก็อาจจะตอบไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเล่นได้มาพักหนึ่งนะครับ โอเคก็ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย ของที่ครับได้ประมาณนี้นะ
เธอไม่ต้องมารักถ้าฉันไม่ใช่คนรัก เธอไม่ต้องมาทักเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่ต้องมารักเพราะฉันไม่ใช่คนสำคัญไม่ต้องมาทำ เหมือนฉันเป็นของเธอ